คอนเนี่ยมันยังไม่จบนะความเคลื่อนไหวมีอยู่เต็มที่ทนายวิทูลเก่งงานวันนี้เข้าไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครอีกแล้วเพราะบอสพอตอนนี้ถามว่าทำอะไรสบายดี วางแผนต่อสู้คดีโอ้โหคิดตลอดเลย
อย่าบอกนะที่เขาเข้าไปเรือนจำนี่คือเข้าไปรับออเดอร์จากบอส
ก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ใช่ มีออเดอร์ใหม่มาอีกแล้วนะครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
มีออเดอร์จากบอสพอสั่งให้ทนายความไปตามเช็คบิลคือก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะเอาแม่ข่ายที่ไปฟอกตัวเป็นผู้เสียหายเนี่ย5 คนเหมือนจะเพิ่มอีก2 คนคนหนึ่งตัวย่อปอปาแล้วอีกคนหนึ่งกำลังตรวจสอบอยู่2คนนี้ลักษณะก็คือว่าเป็นแม่ข่ายแล้วก็ไปอ้างตัวว่าเป็นผู้เสียหายไปออกรายการทีวีโจมตีบริษัทเหมือนกันตอนนี้ทนายวิทูลเนี่ยเป็นทนายความให้กับผู้ต้องหาทั้ง11คนนะครับจาก18แล้วหลังจากนี้บอสพอมีคำสั่งพิเศษมา
ค่ะ
คำสั่งพิเศษบอสพอวันนี้ก็คือว่าอยากให้ดำเนินการกับพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่งอักษรย่อคอควาย เป็นพรีเซนเตอร์ก่อนคุณกันกันตถาวรกำลังดูสัญญาอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้พรีเซนเตอร์คอควายคนนี้ได้รับผลประโยชน์จากบริษัทเหมือนคุณกันกันตถาวรเหมือนกันแต่ไม่ตกเป็นผู้ต้องหากลับมาแฉในหลายรายการว่าบริษัททำไม่ถูกต้องนะคุณผู้ชมแล้วหลังจากที่มีการเยี่ยมวันนี้อาจจะมีการขอยื่นประกันตัว15บอสในสัปดาห์หน้าเพราะว่าครบ1ผลัด12วันแล้วส่วนบอสดาราเนี่ยยังไม่ได้คุยกันว่าจะมีการขอยื่นประกันตัวได้หรือเปล่าส่วนนาฬิกาเก๊ที่ยึดมาทนายวิทูลบอกว่าเป็นของบอสออฟเป็นของเก๊ทั้งหมด แล้วก็เขาซื้อมาเฉยๆไม่ได้ซื้อมาเพื่ออะไรคือเห็นแม่ค้าเขาก็อยากคุยกับแม่ค้าเวลาไลฟ์สดซื้อมาเก็บไว้เฉยๆ
มีพรีเซนเตอร์ท่านหนึ่งก่อนหน้าคุณกันเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์กับบริษัท อักษรย่อคอควาย
ดาราเหรอครับ
เคยเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนหน้าคุณกันอ่ะเดี๋ยว
เป็นดาราไหมฮะ
ไม่ผมรู้ว่าเป็นดาราหรือเปล่า เขาชื่อว่า
อ๋อ
อืมโอเคอะแล้วยังไงคะ
ครับ ผมกำลังดูสัญญาของคุณอยู่ว่าสัญญาเหมือนสัญญาเนี่ยเท่าที่รู้มาเหมือนกับคุณกันผลประโยชน์ตอบแทนได้รับเหมือนกันแต่คนนี้ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาร่วม มีการพูดในรายการในหลายๆรายการว่าตอนเขาอยู่บริษัทเราทำถูกต้องแต่พอเขาออกไปบริษัทเราทำไม่ดีทำไม่ถูกต้องซึ่งข้อเท็จจริงนี้มันไม่ใช่ข้อเท็จจริง เรา6 ปีที่ผ่านมาคุณพอยืนยันว่าทำธุรกิจเหมือนเดิมโดยตลอด แต่ว่าพอมีเริ่มมีข่าวว่ามี
มันก็แปลกนะตอนที่เขาอยู่กับเราโอ้โหบริษัทเราทำถูกต้องตามกฎหมายแต่พอเขาจากไปเท่านั้นแหละ
อ๋อ ค่ะ
เราผิดกฎหมายทันที
อักษรย่อคอควาย
เขาออกมาแฉใช่ไหม
อ้าวคุณผู้ชมแต่ในอีกมุมหนึ่งก็คือทางฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐเอง ตอนนี้คดีหลักๆอยู่ที่สอบสวนกลางใช่ไหมฮะแต่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI วันนี้ประชุมกันเลยหอบหลักฐาน 90,000 กว่าหน้ามาประชุมกันเพื่อที่จะพิจารณาว่าจะรับคดีเกี่ยวกับ The Icon Group เป็นคดีพิเศษเพื่อเข้ามาอยู่ในอำนาจการสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือไม่เดี๋ยวรอดูฮะหลังจากนี้น่าจะมีการสรุปผลออกมาว่ามติที่ประชุมจะเป็นยังไงเพราะการจะเอาคดีใดคดีหนึ่งเข้ามาเนี่ยมันต้องมีการประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษแล้วก็ดูว่ามันเข้าข่ายหลักฐานความผิดไหม
เข้าเกณฑ์ไหมใช่ อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ